ยี่สิบเอ็ด วันนี้อนุญาตตัวเองรวยซะวันนี้นะคะ วันที่ แปด แล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเรามาเจอกันในหัวข้อภาษาพารวย ภาษาพารวยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มฟังกันนะ การใช้ภาษาในด้านดีนะคะ เราจะต้องใช้ทั้ง หก ด้านของชีวิตเลยนะคะ คือการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก และความสุขค่ะ ความสุขและการคืนสู่สังคม เออ นะคะ เราจะมาใช้ทั้ง หก ด้านของชีวิตเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณจะใช้ภาษาที่ดีๆนะคะ ในทุกด้านของชีวิตคือการขอบคุณค่ะนะคะ เช่น การงานนะคะ สิ่งที่เราจะใช้เลยคือขอบคุณการงานของฉันนะที่สร้างคุณค่ากับชีวิตฉันอย่างมากมายนะ การงานถ้าเป็นการเงินก็ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินเลยที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันนะ ทุกวินาทีเลยนะคะ ความรักอะไรล่ะ ขอบคุณความรักของฉันนะที่ความรักเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลาเลย อะไรแบบนี้นะคะ เราจะต้องขอบคุณก่อนเนาะ สิ่งต่อมา สิ่งต่อมาค่ะ คือการที่จะใช้ภาษาดีๆ เช่น ฉันโชคดีมากเลยที่ฉันได้ทำงานนี้ ฉันโชคดีมากเลยนะที่การงานธุรกิจของฉันได้ช่วยเหลือผู้คนอย่างมากมาย ฉันโชคดีมากเลยที่ฉันมีครอบครัวที่แสนดี มีความรักที่ดีและยั่งยืน ฉันโชคดีมากเลยที่มีอภิชาติบุตรเป็นคนดีมากๆเลย ฉันโชคดีมากเลย โปรแกรมในด้านดีๆ ใส่ภาษาดีๆกับตัวเราค่ะ ไม่ใช่ยกตัวอย่างในด้านที่ไม่ใช่นะ เช่น สมมติเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับการงานเนาะ สมมติเอ่อเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีนะคะ หรือว่าเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่ไม่ดีในการทำงานนะคะ สิ่งที่เราไม่ควรทำเลยคือพร่ำบ่นค่ะ ขออนุญาตเนาะ อาจจะเป็นแบบว่า feeling มานะคะ แม่งเอ้ย งานอะไรวะไม่อยากทำเลย งานนี้แม่งโหโคตรเบื่อเลย ไม่อยากไปทำงานเลย อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรทำคือควรขอบคุณการงานนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความเป็นจริง ขอบคุณไว้ก่อน โอเคไหม อยากได้ลูกค้าเยอะๆ อยากขายของดีต้องพูดยังไงคะ ภาษาพารวย ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะ ที่เดินเข้ามาในร้านฉันและมาสั่งซื้อฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะ ใครที่เดินผ่านร้านฉันนะ ต้องเข้ามาซื้อของร้านฉันทุกคนเลย อ่ะ โปรแกรมนี้ได้ดีๆ ใครบอกอ่ะ เราบอกเอง พูดภาษาดีๆกับตัวเราเองนะคะ ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินนะ ที่เข้ามาหาฉันอย่างมากมายก่ายกองเลย ฉันรักเงินเงินรักฉัน เงินทุกสกุลเงินต่างอยากเข้ามาหาฉันตลอดเวลาเลยต่อมาเช่นความสุข อ่า ขอบคุณความสุขจากทั่วโลกนะ ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวินาทีเลย ทำให้ฉันมีความสุขเบิกบานร่าเริงในทุกวินาที ไม่ว่าฉันจะเจอเรื่องราวอะไร ก็เป็นข่าวดีทั้งหมดเลย ความสุขจากทั่วโลกต่างวิ่งเข้ามาหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆเลย อย่าลืมพูดแล้วต้องมี feeling มีความรู้สึกว่าเราได้รับแบบนั้นมาจริงๆ โอเคไหมคะ ถ้าเราไม่มีความรู้สึกว่าได้มันมาจริงๆนะ ก็จะทำให้เรา cancel เกดเองนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองขึ้นมาได้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตดีมากขึ้น ด้วยการเปลี่ยนภาษากับของตัวเองเมื่อก่อนนี้นะคะ พูดแบบเรื่องการเงินนะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าไม่เหนื่อย ถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ มันเป็นอะไรที่แบบยากมาก แต่พอเราเริ่มรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะ กับครูสิตาพรสอนปันเองได้ต้องขอบคุณนะคะครูสิตานะคะ เปลี่ยนมาใช้ภาษาการเงินที่มันดีๆอ่ะ มันเหมือนทำอะไรก็มันก็ง่ายไปหมดเลยอ่ะ ไปลองทำนะคะ พูดกับคนอื่น เรายังพูดได้ ทำไมพูดด้านดีๆ ใช้ภาษาดีๆกับตัวเรา ทำไมเราจะทำไม่ได้นะ รักตัวเองก่อน ก่อนที่จะรักคนอื่น ช่วยเหลือตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปช่วยคนอื่น คิดเพื่อตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปคิดถึงคนอื่น ตัวเราเป็นขุมพลังที่ดีที่สุดในชีวิตนี้ โอเคไหมคะ แล้วเจอกันในวันต่อไปจ้า